ฉันเคยบอกแกแล้วใช่ไหมว่าแค่แย่งผัวมันมาก็พอเดี๋ยวนางพัดมันก็อกแตกตายแล้วไม่ใช่ให้แกสั่งคนไปฆ่ามัน ฤทธิศักดิ์ระเบิดอารมณ์เดือดดาลผ่านสมาร์ทโฟนไปยังน้องสาวต่างมารดาของตน ก็ไม่เห็นมันจะอกแตกตายสักทีนี่ รู้ทั้งรู้ว่าผัวมีเมียน้อยยังจะทำเฉยอยู่ได้ฉันถึงต้องทำแบบนี้ไง แล้วพี่ล่ะไหนว่าจะโกงบริษัทของมันให้หมดตัวไงทำไมป่านนี้ยังทำไม่ได้ ภักจิราระเบิดอารมณ์กลับไปเช่นกัน ขณะนี้เธอนั่งอยู่ภายในรถยนต์ของเมคินที่จอดอยู่ไม่ไกลจากรีสอร์ทมากนัก ก่อนจะมาที่นี่เธออ้างกับเมคินว่าจะโทรหาเพื่อนสนิทเพื่อขอยืมเงินและจะรีบไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ที่ใกล้ที่สุดแต่แท้ที่จริงแล้วคนที่เธอโทรหาคือฤทธิศักดิ์นั่นเอง ก็มันยังไม่ได้จังหวะเหมาะๆนะสิ ฤทธิศักดิ์แก้ตัวข้างๆคูๆ พลางนึกขึ้นได้ว่าเขามัวแต่กล่าวโทษภักจิราโดยลืมไปว่าตนเองก็ทำไม่สำเร็จตามแผนเช่นกัน มันเป็นเพราะพี่ไม่ได้เรื่องแบบนี้ไงฉันถึงต้องลงมือด้วยตัวเอง พี่อย่าลืมนะว่าที่พ่อของเราต้องฆ่าตัวตายก็เพราะไอ้เสี่ยวัด อะไรที่จะทำให้มันต้องเจ็บปวดฉันยอมทำทั้งนั้นแหละ ภักจิรากล่าวด้วยอารมณ์เดือดดาลเมื่อนึกถึงการฆ่าตัวตายของผู้เป็นพ่อ อันเนื่องมาจากความเสียใจและความผิดหวังที่เพื่อนสนิทอย่างชัยวัฒน์เป็นผู้ขโมยสูตรการผลิตน้ำผลไม้ที่พ่อของเธอคิดขึ้นมา จนสามารถก่อตั้งบริษัทผลิตน้ำผลไม้ชั้นนำอย่างทุกวันนี้ได้ ในขณะที่เธอและแม่ต้องอยู่อย่างลำบากหลังจากที่พ่อของเธอเสียชีวิตลง เธอจึงตั้งใจที่จะฆ่าปริยพัฒน์เพื่อแก้แค้นชัยวัฒน์ โดยหวังจะให้ชายสูงวัยได้ลิ้มรสชาติของความสูญเสียแบบที่เธอเคยเจอบ้าง เรื่องแก้แค้นน่ะไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาห่วงแล้วตอนนี้ฉันว่าแกหนีเอาตัวรอดก่อนดีกว่าถ้าขืนแกถูกจับได้มีหวังติดคุกแน่ๆดูแล้วหลักฐานก็น่าจะแน่นอยู่เหมือนกัน ฤทธิศักดิ์กล่าวเสียงเครียด เพราะหากภักจิราถูกจับได้ ต่อให้เขาไม่ได้ผิดฐานสมรู้ร่วมคิด แต่เขาก็คงไม่เป็นที่ไว้วางใจของชัยวัฒน์อีกต่อไป ซึ่งนั่นก็เท่ากับเป็นการตัดทางทำมาหากินของเขาเลยทีเดียว เพราะการโกงเงินของบริษัททำให้เขามีรายได้เข้ากระเป๋ามากกว่าเงินเดือนประจำเสียอีก ฉันก็คิดว่าจะหนีนั่นแหละถึงได้โทรมาหาพี่พี่โอนเงินมาให้ฉันหน่อยสิ อะไรกันนี่แกไม่มีเงินเลยเหรอ ที่มีอยู่มันยังไม่มากพอฉันไม่รู้ว่าจะหาจังหวะเหมาะๆข้ามชายแดนไปได้ตอนไหน บางทีฉันอาจจะต้องหลบอยู่ในเมืองไทยต่อไปอีกสักพัก ภักจิราอธิบายให้อีกคนเข้าใจ เพื่อหวังว่าฤทธิศักดิ์จะยอมโอนเงินเข้ามาให้เธอแต่โดยดี ส่วนฤทธิศักดิ์เมื่อได้ยินดังนั้น เขาก็คิดหนักขึ้นมาทันที เพราะหากเขายอมโอนเงินก็จะเป็นการสนับสนุนผู้ต้องหาคดีอาญา แต่หากไม่ยอมให้เงิน แล้วภักจิราถูกจับกุมตัว ก็จะเป็นผลร้ายต่อเขาเช่นกัน ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะโอนเงินให้แกเดี๋ยวนี้แหละ แกหาที่ซ่อนตัวดีๆก็แล้วกัน อย่าให้ตำรวจตามตัวเจอตอนนี้ล่ะ ฤทธิศักดิ์ยอมทำตามคำขอของภักจิราในที่สุด ได้ ขอบใจมากนะพี่ งั้นแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ มีอะไรจะติดต่อกลับไปอีกที ภักจิรากล่าว และกดวางสายด้วยความโล่งใจ ก่อนที่เธอจะรีบขับรถออกจากที่นั่น เพื่อกลับไปยังรีสอร์ท ซึ่งเมคินกำลังรอเธออยู่ เธอตั้งใจว่าหากเมื่อไหร่ที่หนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้สำเร็จ เธอก็จะขอแยกกับเมคิน เพราะเธอเพียงแค่ต้องการใช้เมคิน เป็นเครื่องมือเพื่อแก้แค้นชัยวัฒน์เท่านั้น ไม่ได้มีใจพิศวาสชายหนุ่มเลยแม้แต่น้อย แต่งานนี้สำหรับเธอก็นับว่าเปลืองเนื้อเปลืองตัวพอสมควร แถมตอนนี้เธอยังกลายเป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีคดีอีก ก็เท่ากับว่าที่ลงทุนลงแรงเปลืองเนื้อเปลืองตัวไป กลับไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมาเลย ภายในห้องนั่งเล่น มารุตกับวรางคณานั่งขมวดคิ้วด้วยสีหน้าเคร่งเครียด หลังจากดูข่าวจากโทรทัศน์เมื่อครู่ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ แม่กับเมียน้อยรวมหัวกันวางแผนฆ่าพัดเนี่ยนะ แถมยังลงมือตอนที่ยายมิ้นอยู่กับพัดด้วย ฉันไม่เชื่อ ลูกเราไม่มีทางทำแบบนั้นแน่ วรางคณากล่าวเสียงเครียด แม้จะบอกว่าไม่เชื่อ แต่เธอก็อดตั้งคำถามกับตัวเองไม่ได้ ลูกชายที่เธออบรมเลี้ยงดูมากับมือ ทำไมถึงได้กล้าทำเรื่องเลวร้ายแบบนี้ แค่นอกใจภรรยาก็แย่มากพอแล้ว แต่นี่ถึงขั้นรวมหัวกันวางแผนสังหารภรรยาเลยทีเดียว เมฆจะทำจริงหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้ แต่ตอนนี้ผมอยากให้เมฆมามอบตัวสู้คดีให้เร็วที่สุด จะถูกหรือผิดก็ค่อยว่ากันไปตามหลักฐานที่มีนั่นแหละ มารุตกล่าวเสียงเครียด ตอนนี้ข่าวคงแพร่สะพัดออกไปไกล บรรดาญาติสนิทมิตรสหาย และลูกน้องที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขา ป่านนี้คงตกใจกันยกใหญ่ ลูกชายที่เขาคาดหวังว่าจะให้เชิดชูวงตระกูลต่อไป กลับทำชื่อเสียงของวงตระกูลป่นปี้ และที่สำคัญ ปริยพัฒน์นั้นเป็นลูกสาวของเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนของเขาอย่างชัยวัฒน์ ซึ่งเขาและวรางคณาต่างก็รักปริยพัฒน์เหมือนลูกสาวคนหนึ่ง หากเมคินเป็นคนบงการฆ่าปริยพัฒน์จริงๆ เขาก็แทบไม่อยากจะคิดเลยว่า ความสัมพันธ์ของเขาและชัยวัฒน์จะเป็นอย่างไรต่อไป พ่ออยากให้ลูกกลับมาที่บ้านตอนนี้เลย ไปอยู่ที่ไกลๆแบบนั้นพ่อกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะขนาดลูกไปกับหนูมิ้นแม่ก็ยังกล้าให้คนลงมือ ชัยวัฒน์กล่าวกับลูกสาวเสียงเข้มเพราะข่าวที่ออกไปนั้นทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมาก แล้วไร่ส้มของเราล่ะคะ ปริยฉัตรถาม เรื่องไร่ส้มของเราน่ะพ่อถามคุณสมชายแล้วว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ส่วนรถของลูกก็เอาไว้ที่โรงพักก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะส่งรถไปรับเอง ได้ค่ะแต่พัดมีที่ที่หนึ่งที่ต้องแวะไปก่อนนะคะเสร็จแล้วเจอกันที่บ้านนะคะพ่อ ปริยฉัตรวางสายไปหลังจากที่พูดคุยกับผู้เป็นพ่อเรียบร้อยแล้ว ก่อนก้มลงมองใบหน้าหวานของมิลดาที่กำลังนอนหนุนตักของเธออยู่บนเตียงนุ่ม เมื่อเห็นสีหน้าที่ดูเคร่งเครียดของคนรัก มิลดาจึงค่อยๆยันตัวเองให้ลุกขึ้นมาและขยับเข้าไปนั่งข้างๆปริยฉัตร ตอนนี้ทุกคนก็รู้เรื่องแล้ว มินว่าถึงเวลาที่เราจะต้องกลับไปเผชิญหน้ากับความจริงกันแล้วล่ะค่ะ มิลดากล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง พี่ก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามสัญญานะคะว่าเราจะไม่ปล่อยมือกันและกัน ปริยฉัตรกล่าวพลางกุมมือของมิลดาไว้ ในใจของเธอรู้สึกเป็นกังวลกับความสัมพันธ์ต่อจากนี้อยู่บ้าง เพราะนี่ถือเป็นเรื่องใหญ่ระหว่างสองครอบครัวเลยทีเดียว มิ้นสัญญาค่ะ กว่ามิ้นจะได้อยู่กับพี่ฉัตรแบบนี้มิ้นต้องผ่านความเจ็บปวดมามากเพราะฉะนั้นมิ้นไม่มีทางปล่อยมือจากพี่ฉัตรแน่นอน มิลดากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นจนปริยฉัตรอดไม่ได้ที่จะดึงคนเด็กกว่าเข้ามากอดด้วยความรักอย่างสุดหัวใจ พี่รักน้องมิ้นนะคะ ปริยฉัตรเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ก่อนที่มิลดาจะกอดปริยฉัตรไว้เช่นกัน มิ้นก็รักพี่ฉัตรเหมือนกันค่ะ สิ้นเสียงบอกรักของมิลดา ทั้งคู่ต่างกระชับวงแขนที่กอดกันและกันให้แน่นขึ้น เพื่อถ่ายทอดความรักลึกซึ้งถึงกัน ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรทั้งสองก็พร้อมที่จะเคียงข้างเพื่อร่วมฝ่าฟันทุกปัญหาไปด้วยกัน เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้ละค่ะแม่ ปริยพัฒน์บอกความจริงแก่ปวีณา หลังจากที่เธอทราบข่าวจากทางโทรทัศน์ และจากที่เปรมนัสได้โทรมาเล่าเรื่องทั้งหมดให้เธอฟัง แม้เธอจะตกใจเป็นอย่างมากที่รู้ว่าผู้บงการคือสามีของเธอเอง แต่คนที่ตกใจมากกว่าเธอก็เห็นจะเป็นปวีณา ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผู้เป็นแม่ฟัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุหรือเรื่องการปลอมตัวของเธอและปริยฉัตร เรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงปิดบังแม่ ปวีณาถามเสียงเข้มด้วยความรู้สึกโกรธที่ลูกทั้งสามคนต่างปิดบังความจริงแถมยังเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงกับการสืบคดีอีก พัดก็ไม่อยากให้ฉัตรไปเสี่ยงแบบนั้นเหมือนกันแต่พัดจนปัญญาที่จะห้ามฉัตรค่ะแม่ ปริยพัฒน์ตอบตามความจริง ส่วนปวีณาเมื่อได้ยินลูกสาวพูดแบบนี้เธอก็เข้าใจได้ทันทีเพราะเธอรู้ดีที่สุดว่าปริยฉัตรนั้นหัวดื้อมากแค่ไหน แม่เข้าใจดี งั้นเอาเป็นว่าแม่จะไม่พูดอะไรอีกแค่ทุกคนปลอดภัยเท่านี้ก็น่าจะพอแล้ว เมื่อผู้เป็นแม่พูดแบบนั้น ปริยพัฒน์ก็รู้สึกโล่งใจที่อีกคนเข้าใจในเหตุผลและการกระทำของเธอปริยฉัตรและเปรมนัส ก่อนที่เธอจะบอกอีกเรื่องที่สำคัญกับปวีณา ค่ะแม่แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องอะไรเหรอลูก เมื่อกี้ฉัตรโทรมาบอกนะคะว่าพรุ่งนี้จะมาหาเราที่นี่ แล้วพัดก็คงต้องกลับไปสาสางปัญหาที่ค้างคาอยู่ให้จบลงด้วยค่ะ พัดไปเถอะลูก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พัดรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหว อยากพักกายพักใจ แม่ยังอยู่ตรงนี้เสมอนะ ขอบคุณนะคะแม่ ปริยพัฒน์กล่าวพลางกอดปวีณาไว้แน่นซึ่งผู้เป็นแม่ก็กอดตอบเช่นกัน ก่อนจะใช้มือข้างหนึ่งลูบศีรษะผู้เป็นลูกสาวด้วยความอ่อนโยน แม้จะจากกันไปถึงยี่สิบปีแต่เธอก็ยังรักและห่วงใยลูกคนนี้อยู่เสมอ กาลเวลาไม่สามารถตัดขาดสายสัมพันธ์แม่ลูกระหว่างเธอและปริยพัฒน์ได้เลย ศศิการนอนกระสับกระส่ายอยู่บนเตียงภายในห้องนอนของตนด้วยความว้าวุ่นใจ หลังจากที่ได้รับฟังข่าวจากโทรทัศน์ไปเมื่อช่วงหัวค่ำ เธอยอมรับว่าตกใจมากทีเดียวที่รู้ว่าผู้บงการเรื่องทั้งหมดคือสามีของหญิงสาวที่เธอรัก และนั่นก็ทำให้เธอเป็นห่วงความรู้สึกของปริยพัฒน์มาก เพราะเธอคิดว่าอีกคนคงเสียใจและเสียความรู้สึกเป็นอย่างมากที่ได้รู้ความจริง ใจจริงเธออยากโทรหาปริยพัฒน์เพื่อปลอบใจให้อีกคนคลายจากความทุกข์ มือเรียวของเธอหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาเพื่อจะโทรหาปริยพัฒน์ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่จนแล้วจนรอดเธอก็ตัดสินใจวางมันลงทุกครั้งไป เพราะเธอกลัวว่าหากได้ยินเสียงของปริยพัฒน์ เธอคงอดที่จะใจอ่อนไม่ได้ แม้สามีของคนที่เธอรักจะเป็นผู้บงการฆ่า แต่เธอก็ยังไม่อยากเข้าไปพัวพันกับชีวิตคู่ของปริยพัฒน์ตอนนี้ เพราะเธอไม่อยากได้ชื่อว่าทำผิดศีลธรรม และที่สำคัญ ด้วยอาชีพของเธอที่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่สังคม การคบชู้หรือการสร้างความแตกแยกให้กับครอบครัวของคนอื่นจึงถือเป็นเรื่องที่ไม่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปก็คงเป็นเรื่องของปริยพัฒน์และสามีที่ต้องตกลงกันเองว่าจะทำอย่างไรกับชีวิตคู่และคดีความที่เกิดขึ้น หากถึงที่สุดแล้ว ปริยพัฒน์และสามีไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ และตัดสินใจที่จะหย่าขาดจากกัน เมื่อนั้นเธอก็พร้อมที่จะกลับไปยืนเคียงข้างคนที่เธอรักโดยทันที เพราะใจจริงแล้ว เธอไม่เคยรังเกียจปริยพัฒน์เลย แม้อีกคนจะเคยผ่านมือใครมาก่อนก็ตาม ในช่วงสายของวันรุ่งขึ้น รถตู้คันหรูที่ชัยวัฒน์ให้มารับปริยฉัตรและมิลดาก็มาถึงที่ไร่ส้ม ทั้งสองสาวจึงล่ำลาสมชายและคนงานในไร่ ก่อนที่จะก้าวขึ้นรถ โดยมีจุดหมายปลายทางแรก คือบ้านของปริยฉัตรนั่นเอง มิ้นเห็นพี่ฉัตรบอกว่ามีที่ที่ต้องไปก่อน ตกลงจะบอกมิ้นได้หรือยังคะ ว่าจะไปที่ไหน มิลดาเอ่ยถาม หลังจากที่รถเคลื่อนออกจากไร่ส้มมาได้สักพักแล้ว ไปบ้านพี่เองค่ะ ปริยฉัตรตอบ พลางอมยิ้ม บ้านพี่ฉัตรน่ะเหรอคะ มิลดาถามด้วยความแปลกใจ ใช่ค่ะ พี่อยากพาน้องมิ้นไปรู้จักกับแม่พี่ แม่พี่เป็นแค่แม่ค้าขายขนมนะคะ แต่พี่ก็โตมาแล้วก็เรียนจบจนเป็นทนายความได้ ก็ด้วยอาชีพของแม่พี่นี่แหละ ไม่รู้ว่าน้องมิ้นจะรังเกียจไหม ที่พี่ไม่ใช่คนร่ำรวย หรือมีหน้ามีตาอะไรในสังคม ปริยฉัตรกล่าว พลางสบตากับมิลดา มิ้นไม่รังเกียจหรอกนะคะ เพราะมิ้นเองก็ไม่ได้สูงส่งอะไร ขอแค่พี่ฉัตรรักมิ้นแบบนี้ตลอดไปก็พอแล้วค่ะ มิลดากล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล นอกจากเธอจะไม่รังเกียจแล้ว ยังดีใจด้วยซ้ำที่จะได้รู้จักคนที่เธอรักให้มากขึ้นกว่าเดิม ขอบคุณนะคะ ปริยฉัตรกล่าวด้วยรอยยิ้ม พลางใช้แขนโอบไหล่ของมิลดาไว้ด้วยความอ่อนโยน ก่อนที่เธอจะกล่าวต่อ อ้อ มีอีกคนนึงด้วยค่ะ ที่น้องมินจะต้องได้เจอ ถ้าไปถึงที่บ้านพี่แล้ว พี่พัดใช่ไหมคะ มิลดาเอ่ยถาม จริงๆเธอรู้จักปริยฉัตรแล้วว่าฝาแฝดทั้งสองต่างปลอมตัวเป็นกันและกัน เพราะฉะนั้นพี่สะใภ้ตัวจริงของเธอ ก็น่าจะพักอยู่ที่บ้านของปริยฉัตรนั่นเอง ใช่ค่ะ ดีเลยค่ะ มินจะได้ขอโทษพี่พัดทั้งในส่วนของมิ้นที่ทำไม่ดีไว้ แล้วก็ส่วนของ เอ่อ ของพี่เมฆด้วย มิลดากล่าวด้วยความรู้สึกผิด เพราะทั้งเธอและเมคิน ต่างก็รุมทำร้ายปริยพัฒน์ทั้งร่างกายและจิตใจด้วยมา ค่ะ ปริยฉัตรรับคำ ก่อนที่ทั้งคู่จะคุยเรื่องอื่นๆ จนกระทั่งถึงบ้านของปริยฉัตรในที่สุด รถตู้คันหรูแล่นมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของปริยฉัตร ก่อนที่ทั้งสองสาวจะก้าวลงจากรถ ซึ่งปริยฉัตรให้คนขับรถรออยู่ข้างนอก เพราะต้องการพูดคุยกันตามประสาคนในครอบครัว บ้านของพี่ฉัตรน่าอยู่จังเลยค่ะ มิลดากล่าว ขณะที่เดินเข้ามาภายในบริเวณรอบๆบ้าน ซึ่งมีบรรยากาศร่มรื่น น่าอยู่ก็มาอยู่สิคะ ห้องนอนพี่ยังว่าง ปริยฉัตรกล่าว พลางอมยิ้ม เมื่อมิลดาได้ยินดังนั้น ก็อดไม่ได้ที่จะตีแขนคนรักเบาๆ ด้วยความเขินอาย ซึ่งปริยฉัตรก็ยิ่งฉีกยิ้มกว้างด้วยความพึงพอใจ ที่เห็นคนเด็กกว่า ออกอาการเขินกับคำพูดของเธอ ก็มิลดาน่ารักแบบนี้ไง เธอถึงได้รักจนหมดหัวใจ ปริยฉัตรจับมือบางของมิลดาไว้ ก่อนที่ทั้งคู่จะก้าวเข้าไปภายในบ้าน ซึ่งปวีณาและปริยพัฒน์กำลังพูดคุยกันอยู่ในห้องนั่งเล่น อ้าวฉัตร มาแล้วเหรอ แล้วนั่น ปริยพัฒน์กล่าวด้วยความตกใจ เมื่อเห็นมิลดาเดินเคียงข้างมากับปริยฉัตร ปริยฉัตรยิ้มบางๆ ก่อนจะชวนมิลดานั่งลงที่โซฟา ตรงข้ามกับผู้เป็นแม่และแฝดพี่ น้องมิ้นคะ นี่คุณแม่พี่นะ ปริยฉัตรแนะนำ สวัสดีค่ะคุณแม่ พี่พัฒน์ มิลดากล่าวทักทาย พลางยกมือไหว้คนทั้งสอง ซึ่งทั้งสองต่างก็รับไหว้ ส่วนปริยพัฒน์นั้นรู้สึกแปลกใจยิ่งนัก เพราะนอกเหนือจากเวลาทำงาน มิลดาไม่เคยยกมือไหว้เธอเลย นี่น้องมิ้นค่ะแม่ เป็นน้องสาวของคุณเมฆ แล้วก็เป็น เอ่อ คนรักของฉัตรด้วย ปริยฉัตรกล่าวด้วยความเขินอายเล็กน้อย เมื่อต้องพูดประโยคท้าย หืม ปวีณาทำเสียงในลำคอ พลางขมวดคิ้วด้วยความแปลกใจ แม้เธอจะรู้ถึงรสนิยมทางเพศของลูกสาวคนนี้เป็นอย่างดี แต่เมื่อปริยฉัตรพาคนรักมาแนะนำ โดยที่เธอยังไม่ทันได้ตั้งตัว แถมคนรักที่ว่าก็ยังเป็นน้องสาวของคนที่หวังจะเอาชีวิตลูกสาวอีกคนของเธอ แล้วแบบนี้เธอควรจะทำอย่างไรต่อไปดี ฉัตร น้องมิ้น ปริยพัฒน์อุทานชื่อของคนทั้งสองออกมาด้วยความตกใจ เพราะเธอไม่เคยรู้ถึงรสนิยมทางเพศของแฝดน้องมาก่อน แถมคนรักของเจ้าตัวก็ยังเป็นน้องสามีที่เคยเป็นไม้เบื่อไม้เมากับเธอด้วย ฉัตรคิดไว้แล้วว่าแม่กับพัดจะต้องตกใจ แต่เราสองคนรักกันจริงๆ ฉัตรรู้ว่าสิ่งที่คุณเมฆทำมันเป็นเรื่องร้ายแรงมาก แต่ฉัตรอยากจะขอให้แม่กับพัดเข้าใจว่าน้องมิ้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นขอให้แม่กับพัดยอมรับในความสัมพันธ์ของเราสองคนด้วยเถอะนะคะ ปริยฉัตรอ้อนวอนคนทั้งสองให้เห็นใจในความรัก เมื่อมิลดาเห็นดังนั้น เธอจึงเป็นฝ่ายเอ่ยขึ้นมาบ้าง มินต้องกราบขอโทษคุณแม่ด้วยนะคะที่พี่เมฆทำร้ายพี่พัด มิลดากล่าวพลางยกมือไหว้ปวีนา ก่อนจะหันมากล่าวกับปริยพัฒน์ที่นั่งอยู่ข้างๆผู้เป็นแม่ แล้วมินก็ต้องขอโทษพี่พัฒน์ด้วยนะคะที่มินทำเรื่องไม่ดีกับพี่พัฒน์ไว้ แล้วก็ต้องขอโทษในความผิดที่พี่เมฆทำกับพี่พัฒน์ด้วยนะคะ มิลดากล่าวพลางยกมือไหว้ปริยพัฒน์ด้วยความรู้สึกผิดจากใจจริง จนคนทั้งสองอดที่จะเห็นใจไม่ได้ โดยเฉพาะปริยพัฒน์ที่ไม่ได้รู้สึกโกรธแค้นเมคินเลย แม้ว่าอีกคนต้องการจะเอาชีวิตเธอก็ตาม สำหรับเธอแล้วคำกล่าวที่ว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนั้นยังคงใช้ในการดำเนินชีวิตได้เสมอ เพราะเธอเชื่อว่าใครทำอย่างไรไว้ก็จะได้รับผลตอบแทนอย่างนั้น อย่างเรื่องนี้ก็เห็นได้ชัดจากการที่เมคินต้องหลบหนีการติดตามจับกุมตัวในฐานะผู้ต้องหาคดีอาญาอยู่ในขณะนี้ พี่ไม่เคยโกรธใครเลยไม่ว่าจะเป็นน้องมิ้นหรือคุณเมฆ พี่คิดว่าทุกคนต่างก็มีเหตุผลเป็นของตัวเอง ถึงได้ทำแบบนั้นลงไป เพราะฉะนั้นน้องมิ้นสบายใจได้เลยนะคะ ปริยพัฒน์กล่าวกับคนเด็กกว่าด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนจนมิลดาอดที่จะรู้สึกดีใจไม่ได้ ขอบคุณนะคะพี่พัฒน์ มิลดากล่าวขอบคุณและยกมือไหว้อีกครั้ง ซึ่งปริยพัฒน์ก็รับไหว้และยิ้มตอบ ถ้าพัฒน์พูดแบบนี้แล้วแม่ก็ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าลูกสองคนรักกันจริงๆแม่ก็ไม่ห้ามหรอกนะ ปวีนากล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ถึงแม้เมคินจะทำร้ายลูกสาวทั้งสองของเธอจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด แต่เมื่อเห็นมิลดาเอ่ยคำขอโทษและสำนึกผิดแทนเมคินเธอก็รู้สึกชื่นชมที่มิลดาไม่ได้เข้าข้างคนผิด แม้ว่าอีกคนจะเป็นพี่ชายแท้ๆของตนเองก็ตาม ขอบคุณนะคะแม่ ขอบคุณนะพัด ปริยฉัตรเอ่ยขอบคุณคนทั้งสองด้วยความรู้สึกตื้นตันใจ ก่อนจะหันมายิ้มให้กับมิลดา ซึ่งคนเด็กกว่าก็ยิ้มตอบเช่นกัน ในตอนนี้ปริยฉัตรรู้สึกโล่งใจมากจริงๆที่เรื่องราวต่างๆค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น ยังเหลือปัญหาอีกมากมายที่ต้องสะสาง เพราะตอนนี้เมคินและภักจิรายังหลบหนีการจับกุมตัวอยู่ และไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนถึงจะสามารถนำตัวทั้งสองมาดำเนินคดีได้